ครับก็ตอนนี้ก็เราก็มาลงในส่วนของตัว ไดรเวอร์การ์ดจอในตัวที่เป็นตัวเก่ากันบ้างนะครับผมก็ตัวที่เรามาลงในตัวนี้ก็คือตัวเป็น Geforce จี ที สองสองศูนย์ นั่นเองนะครับผมก็ความพิเศษของการ์ดตัวนี้ก็คือมันเป็นการ์ดรุ่นเก่าเนอะก็ไม่ได้เขาเรียกว่า driver เนี่ยมันก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากทาง NVIDIA แล้วนะครับผมก็มันจะไม่มีเวอร์ชันใหม่นะครับก็สถานะของการ์ดตัวนี้นะครับผมก็จะเรียกว่าเป็น Legacy นะครับผมก็คือเป็นตัวที่เป็นของเก่านะแต่ว่าเขาก็ยังมี driver ให้เราให้ลงนะครับผมก็วิธีการติดตั้งเนี่ยเนื่องจากตัว Linux Mint ที่ลงไปก่อนหน้านี้เนี่ยในตัวของคลัง Repository นะหรือตัวแหล่งเก็บโปรแกรมเนี่ยไม่มี driver ของการ์ดจอรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่เป็น จี ที หกหนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับผมมันไม่มีนะในเมื่อมันไม่มีเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ต้องเปลี่ยน distro นะครับผมเพราะว่าเอ่อลงฝืนลงไปมันก็ลำบากนะครับผมมันต้องมีตั้งค่าเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมมันเอาเป็นว่าใช้ distro ที่รองรับกับการ์ดตัวนี้มันจะดีกว่าเนาะก็ตัวที่ใช้นะครับผมตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้จะเป็นตัว Debian นะครับผมอ่านี่ครับ Debian นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมลงเป็นตัว driver พิเศษนะครับผมตัวเขาเรียกว่ารุ่น ซิด นะครับผมตัวปกติมันจะขึ้นเป็น เอส ไอ ดี นะเป็น ซิด นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้เป็นตัวคล้ายๆหลักการคล้ายๆกับ Windows Insider ของ Microsoft นะครับผมก็หลักการเดียวกันนะครับก็มันก็จะมีอัปเดตตัวใหม่มาด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือตัว Debian ซิด เนี่ยมันมี driver ในตระกูล NVIDIA Legacy มาให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเราสามารถที่จะติดตั้ง driver สำหรับการ์ดจอรุ่นเก่าได้นะครับผมเราเลยใช้ Distro ตัวนี้ในการใช้งานกับการ์ดจอรุ่นนี้นะครับผมก็วิธีการก็คือก็เราจะต้องติดตั้งแพ็กเกจนะครับผมตัวของ NVIDIA Legacy นะครับผมซึ่งมันตัว Legacy เนี่ยมันจะมีสองตัวก็จะเป็นรหัสสามสี่ศูนย์กับตัวสามเก้าศูนย์นะครับผมทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะลงตัวไหนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ค้นหานะครับในตัวของโปรใน Synaptic เนี่ยเราค้นไปเลยนะ NVIDIA Legacy นะครับผมมันมีสามสี่ศูนย์ สามเก้าศูนย์เมื่อเราคลิกที่สามสี่ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Driver นะครับผมหรือสามเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Driver เนี่ยในตัวรายละเอียดข้างล่างนะครับผมน่าจะเห็นเนาะก็นี่ครับผมก็ Legacy Driver เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าใช้กับการ์ดจอรุ่นอะไรบ้างนี่เขาจะขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งตัวที่เราลองตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอรุ่น จี ที สองสองศูนย์ นะครับผมนี่ไงเจอแล้วนะผม จี ที สองสองศูนย์ อยู่นี่นะครับผมนี่ครับก็คืออ่าตัวการ์ดจอที่เราใช้อยู่เนาะก็ถ้ามีรายการตัวนี้นะเราอ่าเราต้องติดตั้ง driver ตัวนี้เพื่อที่จะให้มันทำงานได้นะครับผมแต่ในตัวของ จี ที หกหนึ่งศูนย์เดี๋ยวที่จะมาลองในต่อไปเนี่ยก็อ่าต้องมาหาเหมือนกันว่ามีไหมนะครับผมในตัวของ driver สามสี่ศูนย์เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าไม่มีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ สามเก้าศูนย์ กันครับผมนี่ครับ driver สามเก้าศูนย์ ก็อ่าจะสังเกตเห็นว่ามีไหมนะก็นี่ไงเดี๋ยว จี ที หกหนึ่งศูนย์ อยู่ตรงนี้นะครับก็ใครที่มีการ์ดจอในตระกูลอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ พี ซี นะเป็นการ์ดจอ พี ซี สำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนาะแล้วว่าจะเป็นการ์ดจอสำหรับเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับผมก็ใช้วิธีการติดตั้งแบบเดียวกันนะครับผมก็ลองใช้ตัว Debian Update ซิส ตัวนี้ดูนะครับผมซึ่งวิธีการเปลี่ยนรูปตัว รุ่นของ Debian เนี่ยจากเวอร์ชันปกติมาเป็นเวอร์ชัน ซิส เนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะนำเสนอในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะก็จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นในวิดีโอนี้นะครับผมโอเคเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งตัว driver ตัว Legacy Driver สำหรับตัวของการ์ด จี ที สองสองศูนย์ ไปแล้วนะครับก็คือรุ่น สามสี่ศูนย์ นะครับผมจริงๆคลิกขวาปุ๊บแล้วก็ install นะ mark for installation เนี่ยมันจะติดพ่วงมาหมดเลยนะครับพวกไอที่เป็นเขียวๆพวกนี้มันมันจะลงมาให้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะต้องลงเราลงของอ่า Linux ขีด header นะครับนี่ครับผมอ่าเราลองค้นดูอ่านี่ครับเราจะต้องลงอ่าตัว Linux header ด้วยนะครับผมแล้วอ่าเราจะลงตัวไหนนะครับผมเราก็เราก็ต้องดูว่าตอนนี้เราใช้เอ่อ kernel version อะไรอยู่นะครับผมก็ไปที่ about อันนี้เนาะนี่ครับเนี่ยว่า หกจุดหนึ่งสองจุดสามแปด นะครับ ดี บี สิบสาม นะก็เราก็หาดูว่าไอ้ หกจุดหนึ่งสองจุดสามแปด เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่ครับก็จะมีตัวนี้นะครับที่ผม mark เอาไว้เนี่ยที่ติดตั้งไว้แล้วเนาะก็ให้เราลงตัวนี้เลยนะ header file for Linux หกจุดหนึ่งสอง ตัวนี้นะผมคลิกขวาแล้วก็ mark for installation ปุ๊บมันก็จะพ่วงไอ้ตัวนี้มาให้นะครับผมไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงนะครับผมลงแค่ลงที่เป็น header อย่างเดียวนะครับผมสาเหตุที่มันต้องลงเพราะว่าตัว driver ของการ์ดจอเนี่ยของ NVIDIA มันจะต้องทำการสร้าง driver มาใหม่นะครับสร้างตัวไฟล์มาใหม่นะครับผมซึ่งมันต้องใช้ตัวนี้นะด้วยนะครับผมก็ถ้าไม่มีเนี่ย เราถึงแม้ว่าเราลง driver ตัวนั้นผ่านก็จริงแต่ว่า reboot ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะเปิดไม่ขึ้นนะเป็นจอดำหรือเป็นหน้าจอเล็กหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับสัดส่วนผิดเพี้ยนก็อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะต้องมานั่งตามแก้ทีหลังซึ่งมันก็ค่อนข้างยากนะผมเราก็ลงทีเดียวเลยจบๆนะครับผมตามตามนี้นะครับผมก็ก็ทวนอีกครั้งก็คือลงตัวที่เป็น driver NVIDIA Legacy นะครับผมแล้วก็ลง Linux Header ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็หลังจากที่ลงแล้วปุ๊บนะครับผมก็ยังไม่จบเนาะก็ ในตัวการตั้งค่านะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยในเว็บไซต์ของ Debian เนี่ยเขาก็มีระบุไว้นะก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับผมอันนี้นะครับผมอ่า Debian sys นะเราก็เราก็ใช้ไอตัว Dracut นะครับผมก็ให้เราเพิ่มไอค่าพวกนี้เข้าไปในในไฟล์ตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะโอเคเขาบอกว่าให้ไปที่ etc นะครับผม etc dracut นะครับผมนี่ครับ dracut จุด conf จุด d นะครับผมอันนี้แบบอ่าอันนี้เนาะถ้าใครไม่เห็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับผม dracut ตัวนี้เราจะต้องลงแพ็กเกจตัว dracut ลงไปก่อนนะครับผมก็ใช้โปรแกรมเมื่อสักครู่นี้คือตัว Synaptic นะครับก็ค้นหาคำว่า dracut แล้วก็ติดตั้งลงไปก่อนนะครับผมอ่านะแล้วมันถึงโฟลเดอร์ตัวนี้มันถึงจะสร้างขึ้นมานะแล้วแล้วก็ให้เราสร้างไฟล์นะครับผมชื่อนี้เลยนะสิบคือ NVIDIA เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ให้ดูอ่านี่ครับผมก็ใส่ไฟล์ไปตามนี้นี่ครับอันนี้คือผมไป copy มาเลยนะครับผมไม่ไม่ต้องพิมพ์นะครับผมเขาพิมพ์มาให้แล้วนะครับแล้วก็ลง driver ตามที่บอกไปก็คือตัว Legacy นะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้นี่นี่ NVIDIA Legacy ตัวนี้นะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้นะในการติดตั้งนะแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะผมมันต้องมีตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็อันนี้ผมอขออ้างอิงจากเว็บไซต์นี้นะเป็น GitHub นะก็อันนี้บอกว่า install NVIDIA Legacy บน Debian สิบสองนะครับผมก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องทำนะครับแต่ส่วนที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเราจะต้องตั้งค่าอ่าก็เรียกว่า xorg เพิ่มเติมนะครับผมวิธีการนะคือเราก็มาที่ slash etc นะครับเราก็หาโฟลเดอร์ที่ชื่อ เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับผมนี่ เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็ในตัวของอันเนี้ยมันจะไม่มีไฟล์ชื่อ xorg.conf นะครับผมให้เราหานี่ครับ xorg.conf.d นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผม NVIDIA Legacy นะครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยมันมีมาให้แค่นี้นะครับผมเนี่ยไอ้ section ไอ้ server flag เนี่ยซึ่งตรงนี้เขาก็มีเหมือนกันเนาะเราก็ไปเพิ่มไอ้ส่วนตรงนี้เข้าไปนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเป๊ะๆเลยนะครับผมตามนี้นะครับเราก็เซฟไฟล์แล้วก็จบนะครับผมแล้วก็ reboot ขึ้นมาก็เราก็จะได้ระบบปฏิบัติการ Debian นะครับแล้วก็ Driver NVIDIA Legacy พร้อมกับที่มันสามารถทำงานร่วมกับการ์ดจอรุ่นนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะของที่เรามีอยู่นะก็จะเป็นตัวการ์ดรุ่น จี ที หกหนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นับใช้ driver ตัวของอ่า Legacy ตัว สามเก้าศูนย์ นะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเราเราก็ดูในรายการชื่อการ์ดจอที่อยู่ใน driver ในในโปรแกรมของอ่า Synaptic Package Manager นะครับผมก็จะบอกว่าเออรหัส สามเก้าศูนย์ เนี่ยใช้กับการ์ดจอรุ่นนี้ครับเราก็ลงให้ตอนนี้นะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับผมก็เหมือนเดิมมาครับคือก็ต้องลงตัว driver Legacy สามเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็ลง Linux Header นะครับผมให้ตรงกับ kernel ที่เราลงไปนะครับแล้วก็มีแค่นี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าตัว จี ที สองสองศูนย์ เมื่อลงสักครู่นี้ก็คือเราไม่ต้องไปตั้งค่าตัวในตัวของ X Server นะครับผม Xorg อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปตั้งค่าคือคือเราติดตั้ง driver เสร็จปุ๊บเนี่ย restart มาก็ใช้งานได้เลยนะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ driver อะไรต่างๆก็ทำงานตามปกตินะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผมเราก็ตัวของรายละเอียดต่างๆก็ขึ้นแต่ถูกต้องนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของในการติดตั้ง driver การ์ดจอของทางค่าย NVIDIA นะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็สิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็มันเป็นปัญหาสำหรับในการใช้การ NVIDIA กับ Linux ก็คือเรื่องของ driver นะครับผมตัวสำคัญเลย เพราะว่าทาง NVIDIA เนี่ยเขาทำ driver ของเขาเองแล้วก็ไม่ได้ปล่อย driver ลักษณะเป็นแบบ Open Source นะครับเหมือนทาง เอ เอ็ม ดี เขานะครับผมซึ่งมันทำให้เวลาเราอัปเดตอะไรเงี้ยการติดตั้งเนี่ยมันทำได้ยากแล้วก็มันมีการอัปเดตในส่วนของตัว kernel อยู่ตลอดนะซึ่งทาง NVIDIA เขาทำ driver มาเพื่อใช้กับตัว Linux kernel เวอร์ชันหนึ่งพอมัน kernel ในเวอร์ชันที่ตัว distro ที่เราใช้เนี่ยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะซึ่งมันก็เออมันเป็นปัญหาพัวพันติดกันมายาวนานนะครับหลายปีแล้วตอนนี้มันก็ยังมีอยู่แต่ว่าอาการมันก็จะน้อยลงนะครับตามรุ่นการ์ดรุ่นใหม่ๆนะครับผมซึ่งซึ่งการ์ดรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะเขาก็ปรับปรุงมาให้ดีขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เออยังดีกว่าเมื่อก่อนนะครับผมอ่าทีนี้เนี่ยเรื่องของ driver เนี่ยเราก็จะแบ่งตัวการ์ดจอเนี่ยออกเป็นทั้งหมดอยู่สามซีรีส์แล้วกันนะครับผมซีรีส์แรกก็เราเรียกว่าเป็นตัวการ์ดจอรุ่นปัจจุบันแล้วกันเนาะก็ในนะที่ถ่ายทำเนี่ยก็คือตัวตั้งแต่ตัว GeForce จี ที เอ็กซ์ สิบหก ซีรีส์ขึ้นไปหรือจะเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยให้เราลง driver เป็นแบบ NVIDIA Open นะครับผมก็คือ Open Driver เลยนะครับผมก็ในรุ่นใหม่ๆต่อๆไปเนี่ยก็จะคิดว่าทาง NVIDIA เนี่ยเขาคงทยอยลดพวก driver ที่เป็นที่เป็นรุ่นปกติไปก็จะออกรุ่นที่เป็น Open มาแทนมันค่อยๆมาแทนที่นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เนาะเราก็ต่อมานะครับซีรีส์ที่สองก็คือเป็นซีรีส์ที่ เริ่มที่จะตกรุ่นแล้วนะครับผมก็จะมีตั้งแต่การ์ดจอซีรีส์ จี ที เอ็กซ์ สิบ ซีรีส์ลงมานะครับผมพวก หนึ่งพันหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ลงมาอะไรเงี้ยก็ปาจนถึงซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับผมก็เป็นพวกเจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสองศูนย์อะไรพวกนี้เจ็ดสามศูนย์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่เริ่มจะตกรุ่นแล้วนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยในตัวของ repo ส่วนใหญ่นะตัวของคลังเก็บซอฟต์แวร์ของแต่ละ distro เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมียังมีอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่เป็น Open แล้วนะครับผมก็ต้องโหลดในเวอร์ชันปกติไปนะครับที่เป็น driver ที่ออกมาจากบริษัท NVIDIA นะครับผมแล้วก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับซีรีส์สุดท้ายก็คือเป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Legacy นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย ในคลังซอฟต์แวร์ของตัว Linux Distro ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มถอดตัวของ Drivers พวกตระกูล Legacy ออกไปหลาย distro แล้วโดยเฉพาะพวก Ubuntu อะไรพวกนี้จะเริ่มไม่มีแล้วก็จะมีในบาง distro เท่านั้นนะครับพวกตระกูล Arch หรือว่าตัวของอตัวตัวนี้นะที่เราเปิดให้ดูก็จะเป็นตัวของ Debian ซึ่ง Debian เนี่ยก็ต้องไปลงใน Package sys อีกซึ่งก็เอ่อเราต้องมีขั้นตอนเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมอันนี้นะครับผมก็เราก็ต้องรู้ว่าเอ่อการ์ดจอที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็ต้องดูว่าการ์ดจอเรามันเป็นรุ่นอะไรแล้วก็เรามันอยู่ในซีรีส์ไหนนะครับผมซีรีส์ปัจจุบันซีรีส์กำลังจะตกรุ่นแล้วก็เป็นตัว Legacy ที่เป็นตกรุ่นแล้วนะครับผมเราก็ต้องลง driver ให้ถูกตัวนะครับผมแล้วก็เลือก distro ให้ถูกด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่า ในการติดตั้ง driver สำหรับการ์ด NVIDIA เนี่ยซึ่งเป็นการ์ดที่คนส่วนใหญ่ใช้เนี่ยก็ หวังว่ามันอาจจะทำให้การใช้งาน Linux ได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับผมก็เห็นว่าเออปัญหามันมีเยอะอะไรจริงๆนะก็ถ้ามีปัญหาเรื่องอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะมาสอบถามได้นะครับผมอ๋อแล้วก็ไอไอตัว driver เนี่ยมันยังมีประเด็นอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยนะก็คือตัวของโน้ตบุ๊กนะครับ driver การ์ด NVIDIA สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับผมซึ่งไอโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษเนี่ยที่มีชื่อว่าการ Switchable Graphic นะครับผมซึ่งมันเป็นฟังก์ชันในการสลับการใช้งานการ์ดจอในในตัวโน้ตบุ๊กนะครับผมซึ่งถ้าเราใช้งานแบบเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะไปใช้การ์ดจอที่อยู่ในตัว ซี พี ยู นะครับพวก Intel เอ เอ็ม ดี อะไรก็ว่าไปกับตัวการ์ดจอแยกที่เป็น NVIDIA นะครับผมก็มันสามารถที่จะสลับการใช้งานได้ซึ่งไอ้ฟังก์ชันนี้มันค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะครับผมแต่ว่าเอ่อทางเราก็ไม่ได้มีเครื่องที่จะมาทดสอบให้ดูว่าเออมันต้องลงยังไงมันจะต้องมีฟังก์ชันอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ใครที่มีเครื่องตัวนี้อยู่เราก็สามารถที่จะ ทำฟังก์ชันสลับการ์ดจอได้อะไรได้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมก็ต้องขอไปเรื่องที่ไม่มีเครื่องมือสำหรับพวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับผมก็ถ้ามันมีปัญหาตรงไหนอะไรหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่มาแบ่งปันก็สามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ